Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
Yo what's up YouTube สวัสดีครับผมต้านะครับ คลิปนี้ก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมอยากจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มน้ำหนักนะครับ การเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้มีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะครับนะเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปก่อนเลยนะครับ รูปก่อนที่ผมจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะครับ ก็คือประมาณสักปลายปีที่แล้วนะเนี่ยครับเป็นรูปแรกนะครับที่เพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะครับ แล้วก็จะให้ดูรูปเปรียบเทียบณปัจจุบันนี้นะครับที่ผมได้ถ่ายไปนะครับ เป็นรูปที่เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นมานะครับ ประมาณอยู่ประมาณสัก 75 นะครับกว่าๆนะครับนี่ครับเป็นรูปที่2นะครับรูปปัจจุบันตอนนี้นะครับที่ได้ถ่ายไว้นะครับโอเคนะครับก็อยากจะมาคุยนะครับเรื่องการเพิ่มน้ำหนักนะครับสำหรับคนที่อยากมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะไม่ใช่สายลีนนะครับคนที่อยากมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ควรจะเพิ่มน้ำหนักนะครับเพราะว่าถ้าเราลีนอยู่ตลอดเวลายังไงกล้ามเนื้อก็ไม่มีทางขึ้นได้เยอะแน่นอนนะครับเพราะว่าเราควบคุมปริมาณควบคุมแคลอรี่นะครับกล้ามเนื้อจะขึ้นยากมากๆนะครับถ้าเราไม่มีการเพิ่มน้ำหนักนะครับอยากจะมาพูดให้ฟังว่าการเพิ่มน้ำหนักที่ดีนะครับก็คือค่อยๆเพิ่มนะครับไม่จำเป็นนะครับต้องแบบดีดทีละ20 โล 30 โล น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาส่วนมากจะไม่ใช่กล้ามเนื้อนะครับจะเป็นไขมันกับน้ำซะมากกว่านะครับสังเกตง่ายๆครับกล้ามเนื้อของเรานะครับปีปีหนึ่งนะครับถ้าขึ้นมาได้ประมาณสัก 1-2 โลนี่ถือว่ากำลังดีนะครับกำลังโอเคเลยนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเป็นอะไรที่ขึ้นยากมากถ้าเดือนหนึ่งประมาณสัก 2-3 ขีดนี่ถือว่าแบบกำลังดีนะครับสายธรรมชาตินะครับก็คือขึ้นประมาณนี้กำลังโอเคเลยนะครับแต่ถ้าแบบน้ำหนักดีดขึ้นมาประมาณสัก 20 โลยังไงก็ไม่ใช่กล้ามเนื้อแน่นอนครับเป็นไขมันบวกกับน้ำแน่นอนนะครับการเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับไม่จำเป็นนะครับว่าต้องเพิ่มเร็วอย่างที่บอกนะครับค่อยๆดูทรงค่อยๆดู body แล้วค่อยๆดูรูปเปรียบเทียบไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็อยากจะบอกว่าการเพิ่มน้ำหนักนะครับสำหรับของผมนะที่ผมทำมาเรื่อยๆผมจะพยายามดู body ของผมนะครับค่อยๆดูทรงไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่มน้ำหนักจนแบบอ้วนจนฉุกอะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่างานแบบนั้นนะครับคือมันจะช่วยนะครับคือแบบคืออ้วนไปเลยอะถ้าเราแบบเราไม่รู้ว่าทรงของเราเป็นยังไงนอกจากจะ lean ลงมาบางที lean ลงมามันก็ไม่ได้กล้ามเนื้อที่มันตามทรงที่เราต้องการด้วยอย่างเงี้ยผมพยายามแบบค่อยๆดูทรงของเราค่อยๆ up กล้ามเนื้อไปเรื่อยๆใจเย็นๆครับกล้ามเนื้อมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะครับมันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออย่างที่บอกหลายๆคลิปนะครับเล่นให้หนักนะครับกินให้เยอะนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ3อย่างนี้นะครับสำคัญมากๆสำหรับคนที่อยากมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับนะประมาณนี้แหละอยากมาแนะนำจริงๆนะครับสำหรับรุ่นน้องที่ติดตามใหม่ๆเนี่ยและอยากมีกล้ามเนื้อแบบคนนู้นแบบคนนี้มันต้องใช้เวลาครับไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะครับนะเราต้องใช้เวลากับมันนะครับผมเล่นประมาณ3 ปีแล้วนะครับเพิ่งจะมาพัฒนาประมาณปีกว่าๆถึงปีที่2นะครับเกือบเข้าปีที่3นะครับเพราะว่าเล่นช่วงแรกๆนี่คือ อยากลีนอย่างเดียวครับก็คือไม่มีการพัฒนาของกล้ามเนื้อนะอันนี้ก็ฝากไว้น้องๆนะครับที่มาติดตามใหม่ๆนะครับก็อยากจะบอกครับว่าเพิ่มกล้ามเนื้อไม่จำเป็นต้องรีบนะครับค่อยๆใช้เวลาไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะเดี๋ยวค่อยมาดูการเปลี่ยนแปลงของผมนะครับแล้วก็ต้องมีคนถามได้เลยว่าแล้วพี่จะเพิ่มน้ำหนักไปนานขนาดไหนอะไรเงี้ยผมก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับผมรู้สึกว่าผมยังไม่พอใจกับกล้ามเนื้อที่ผมมีอยู่นะครับเพราะว่าผมมีแผนที่จะแข่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าแข่งตอนไหนนะครับผมยังให้คำตอบไม่ได้นะครับผมทุกคนนะครับที่ผมไปปรึกษาเงี้ยเขาก็บอกว่าพยายามแบบเก็บกล้ามเนื้อไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับพยายามตอนเนี้ย กินให้เยอะๆเก็บกล้ามเนื้อไว้ให้ได้เยอะๆนะครับค่อยลีนทีเดียวนะโอเคนะผมก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะว่าจะแข่งตอนไหนนะครับแต่มีแผนแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าอีกสักปีหรือว่าอีกสัก2ปีก็ไม่รู้นะครับอยากจะเหนื่อยครั้งเดียวนะครับแล้วก็ให้มันมีลุ้นไปเลยนะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็มาพูดสั้นๆนะครับให้ฟังนะครับว่าวิธีการเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับอย่ารีบนะครับกล้ามเนื้อมันไม่ได้ขึ้นง่ายขนาดนั้นนะครับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาส่วนมากจะเป็นไขมันกับน้ำนะครับดูดีๆนะครับเพิ่มขึ้นมามากเกินไปก็เป็นไขมันนะครับตอนลดจะยากนะครับถ้าเราเพิ่มขึ้นมาแบบฉุๆแบบตัวนั้นหนาฉุเลยอะไรประมาณนี้นะตอนที่เราลดไขมันเราก็จะเหนื่อยกว่าคนอื่นนะครับนะเราค่อยๆเก็บทรงไปเรื่อยๆค่อยๆพัฒนามันไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะสู้ๆนะครับผมว่าทุกคนต้องทำได้อยู่เลยนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ความอดทนนะครับแล้วก็ทำมันสม่ำเสมอนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์อะไรนะครับที่อยากให้ผมมาพูดเกี่ยวอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับนะผมจะมาตอบคำถามนะครับโอเคนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้ว see you อย่าลืมไปทำตามกันนะครับไม่ยากนะครับการเพิ่มกล้ามเนื้อสู้ๆแล้วก็อยู่ที่ใจเท่านั้นนะครับบ๊ายบาย